สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจากวันนี้จอยจะทำอาหารให้เพื่อนนะ เพื่อนออเดอร์มา 21 คนจ้ะนะ ชุดละกินชุดละ2คน อีกหนึ่งคนเขาขอแค่ว่ากินคนเดียวอ่ะ มีคนอยู่คนเดียวคนหนึ่งอ่ะจ้ะเขาเลยขอแค่ว่า ครึ่งหนึ่ง สำหรับคนทานสำหรับมื้อนั้นอ่ะจ้ะนะ นั่นแหละจ้ะมี 21 คนวันนี้ก็จะมีเอาเผ็ดมาก2คนเพื่อนสนิทเนาะชอบกินเผ็ดมาก2คนนี่คือเอาเผ็ดแบบที่เรากินเลย แล้วเหลือจากนั้นก็คือแบบ เอาประมาณแบบไม่เผ็ดมากนะเหมือนน้าสาวแอนดี้จะไม่กินเผ็ดมากจ้ะนะจอยก็จะมีไก่5โลจ้ะ ไก่จอยก็ได้รวนเอาไว้แล้วนะเพื่อนๆนะสูตรใครสูตรมันนะอันนี้นะการทำอาหาร แต่ละคนไม่เหมือนกันกินไม่เหมือนกันวิธีการก็ทำไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะใครดัดแปลงความรวดเร็วยังไงก็ทำไปจ้ะจอยถนัดแบบนี้ของจอยนะบอกไว้ก่อน ก็จะมีพริกจ้ะอันนี้ก็พริกปาปริก้าจ้ะนะ เพราะว่าเราจะไปใช้อย่างอื่นพวกมะเขือคงไม่ได้เพื่อนๆมันแพงนะต้องรู้จักดัดแปลงนะก็ ใส่พริกปาปริก้าแทนเพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะกินพริกปาปริก้าหวาน ไอ้มะเขือเขาไม่ค่อยกินกันหรอกเพื่อนๆถึงกินมันก็แพงไม่มีทุนขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ไอ้นี่จ้ะ ใบโหระพาจ้ะก็ซื้อมาจากร้านไทยนั่นแหละจ้ะนะ มีพริกไว้โรยหน้าจ้ะ อันนี้ก็ไม่เผ็ดมากพริก ไอ้นี่จ้ะพริกหยวกแล้วก็อันนี้สำหรับไว้โรยหน้าจ้ะนะ กระทะนี้จะเผ็ดมากจ้ะเพื่อนๆนะ เผ็ดมากจ้ะ พริกยี่ห้อเนี้ยจะทำให้เผ็ดมากนะพริกแกงยี่ห้อเนี้ยจ้ะไม่ต้องใส่เยอะถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมาก จอยทำเสร็จไปหม้อหนึ่งแล้วจ้ะถ่ายไปหม้อหนึ่งละเดี๋ยวจะทำไอ้แบบเผ็ดมากแล้วก็ จะไอ้นี่จ้ะ จะทำแบบ เผ็ดน้อยอีกหม้อหนึ่งจ้ะ ใส่กะทิลงไปจ้ะ สุกแล้วจ้ะ อันนี้ไม่เผ็ดมากนะเพื่อนๆนะ หม้อเล็กนี่คือเผ็ดมากจ้ะ อันนี้ก็ไม่เผ็ดมากจ้ะนะ ไม่เผ็ดมาก ก็ 11 กล่องจ้ะวันนี้ 21 คนทานนะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้จ้ะ ค่อยๆตักไปจ้ะนะ เพราะว่ามันร้อน เมื่อกี้นี่เสียงไอ้ boiler ข้างบนจ้ะมันดังนะเพื่อนๆนะ ตอนถ้าใครเข้าห้องน้ำใช้ห้องน้ำนี่จะดังจ้ะ เดี๋ยวก็ค่อยมาใส่เพิ่มขึ้น ข้าวยังไม่สุกจ้ะ ข้าวหุงได้แค่นั้นอยู่เลย มันร้อนมาก ก็ตักตรงนี้ใส่จ้ะ อันนี้เผ็ดมากจ้ะ กล่องนี้จะได้น้อยหน่อยเพราะว่าเขาเอาแค่ทานคนเดียวนะเพื่อนๆนะกล่องเนี้ย ก็จะได้ประมาณนี้ไม่ได้เต็มจ้ะนะสะบัดไม่เป็นไร ต้องแพ็คให้ดีๆจ้ะถ้าแพ็คไม่ดีมันจะหกเนาะ นี่ก็คือแกงจ้ะนะ จอยจะ มีเหลือข้าว2กล่องจ้ะข้าวกำลังหุงอีก2กล่องนะ เพราะว่า เขามาเอาตอนเย็น จอยก็จะจัดให้เขาแบบนี้ ชุดใครชุดมันจ้ะต้องให้เขาเห็นไอ้นี่จะเห็นชื่อ เพราะว่าบางคนก็มีเผ็ดบางคนก็ไม่เผ็ดเนาะ อันนี้ของเพื่อนจอยแบบเผ็ด ก็จะเขียนคำว่าเผ็ดเอาไว้ อันนี้ก็เผ็ด อันนี้แบบเผ็ด นี่จ้ะ ก็จะเป็นชุดๆไป อันนี้ก็ของคนนี้ แล้วก็ของน้าสาวตัวแอนดี้จะมาเอาตอนเย็นจ้ะ น้าสาวแอนดี้มาเอาตอนเย็น อันนี้พอ อันนี้ของคนนี้ ส่วนอันนั้นของสองคนนั้นจ้ะเนี่ยอย่างนี้ อันนี้เราจะทำอย่างนี้ไว้จ้ะนะ ว่าเป็นของใคร อีกสองกล่องนี่คือของน้าสาวแฟนจ้ะนะข้าวกำลังหุง เนี่ยจ้ะ ก็ออเดอร์ก็ประมาณนี้จ้ะวันนี้เนาะ ออเดอร์ก็ประมาณนี้จ้ะวันนี้ เหลือข้าวอีกสองกล่องจ้ะ ของน้าสาวแฟนจอยจะไปวางตรงนู้นจ้ะนะจะได้แบบรู้ว่าเขามาตอนเย็น อันนี้ของน้าสาวแฟน แล้วก็ ของ คนนี้จะมาตอนเย็นจ้ะนี่ อันนี้คือเขาจะมาเอาอันเดียวไปส่งจ้ะนะ บางคนก็ไม่มาจ้ะ อันนี้ของ เอาชื่อเขาออกเพราะว่าเรารู้ว่าของใครอันนี้ โทษทีนะเพื่อนๆถอดถุงมือก่อน มันไม่ไหว ไอ้นี่ รีบ มันรีบจ้ะ เอาขยับเข้าไปเดี๋ยวจะร่วง ต้องเช็คอีกรอบว่าฝามันปิดดีไหมเพื่อนๆ ไม่อยากให้ไปแล้วปิดฝาไม่แน่นไปหกจ้ะนะ วันนี้ก็ทำแค่นี้แหละจ้ะ ไม่พอ เขาชื่อพอนะไม่ใช่เอมมารี เอมมารีจะมาเอาเอง มีเพื่อนๆแนะนำให้จอยเอาน้ำเนาะเอาน้ำไอ้ มือชุบจุ่มน้ำอ่ะเพื่อนๆนะ มีเพื่อนๆบอกจอยอยู่ แล้วทีนี้จอยก็จะใส่ใน ไอ้นี่จ้ะในถุงอีกที่ว่าเก็บความร้อนเก็บความเย็นความร้อนนั่นแหละจ้ะนะ จะมี กระเป๋าอีกกระเป๋าใส่อาหารนี่แหละจ้ะ ของน้าสาวค่อยหุงข้าวที่หลังจ้ะมาเย็น อันนี้ของ คนนี้แต่จะใส่เป็น2ถุงเดี๋ยวมันจะหก ใส่ถุงเดียวไม่พอจ้ะถุงจะขาด เดี๋ยวพี่แอนดี้ก็เอาไปส่งเขาแล้วก็จะมีคนมารับนะเพื่อนๆนะวันนี้11กล่องจ้ะนะ11กล่องทานได้21คนจ้ะนะ คือเขา มัดจอยมาไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วให้จอยทำให้จ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ